ดีครับ วันนี้เรามาอยู่ในคัพเค้กเหมือนเดิม อีกเช่นเคย เหมือนเดิมเลยยังไม่ชนะไอ้วิบบี้แอนโค้กเลย เดี๋ยวถ้าผมชนะมันผมจะเอาไอ้ครึ่งแล้วก็ ไอ้ ลำไส้มันไป ทำอาหาร แต่ไม่ใช่สิเอาไปให้ไอ้นั่นไอ้ลูกเต๋า เอามาเอามาเอามา มันต้องตาย
Here's a real
โอเค ไอ้จ้า ไอ้จี ไอ้ชู
Good day for a swell battle.
โอเคแป๊บหนึ่ง โอเคโอเคโอเค โอเคโอเค
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดัง
โอเค
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน
โอเค เสร็จแล้วทุกคน อ้าว โอเค โอเค จงใจเย็น จงใจเย็น บอกกัน
แล้วทำไมไม่เสียบปลั๊กให้น้อง
นะ
ฮะ แค่นี้หนูเสียบไม่ได้เหรอ
โอเค
ลมหายใจ
โอเค โอเค เอ้ย โอเค อึบ อึบ อ่ะโอเค โอเค โอเค อึบไป ไอ้เย้ เอ้ย อืม เอ้ย โอ้โห เอ๊ะ โอเค มีใครรู้บ้างไหมว่าไอ Ribby and Coke นี่มันผ่านยังไงเนี่ย มันโคตรแต่ยาก โคตรยากเลยขอบอก ไม่เชื่อลองไปเล่นกันดู
มันหายไปไหนอ่ะ
Ribby and Coke โอ้โหโคตรยาก เอ้ย ทุกคน Easter egg ทุกคนดูนี่ดินี่มันแฟนมานี่นะ ไม่มีอะไรให้ซื้อเลยอ่ะ ต้องสู้พวกมันอย่างเดียวเหรอ อ่ะ ทุกคน เพราะผมจะ ไม่ให้มันรัวหมัดก่อนมันรัวหมัดก่อน จะให้มันรัวหมัดก่อนมันไม่รัว โอเค โอเค ลงมาดิลงมาดิ ลงมาลงมา เออ
โอ้โห นอนสบายเลยนะคิรัว รู้แล้วนะว่ารัก รักเหมือนกันนะ คิรัว คิรัว
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไม้เจ้าดอกไม้ ให้มันไม่งั้นเหี่ยวตาย
เอ้ย
เลยน้องรัก ช่วยสู้ที
เออ
พี่มาหาทำงานกับน้องรัก
คลิปนี้พอไว้แค่นี้เลยกับไอหัวถ้วย
บอกน้องแบบนั้น
ไอหัวถ้วยเปรต
ไม่เคยรับโทรศัพท์เลย
โอ้โห
มีเบอร์ใหม่ ฉัน5 ขวบที่ขโมยตุ๊กตาตัวโปรดของฉันด้วย
โอเค
พี่จะได้มีของดูต่างหน้าเธอไงล่ะ
สำหรับคลิปนี้พอไปแค่นี้กดไลค์ subscribe ด้วย บาย